ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด แปด เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งเป็นมีดปลายแหลมนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว สันหนา สามจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะลดพิเศษนะคะ เหลือเพียง แปดร้อย รวมส่งโอนจ้าค่ะเล่มที่สองนะคะ เป็นโบวี่ตีผิวไฟนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ค่ะลดพิเศษเหลือเพียง เก้าร้อย รวมส่งนะคะ ลูกค้า เก้าร้อย รวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่สามนะคะ เป็นโบวี่ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มนี้ราคา หนึ่งพัน รวมส่งนะคะ ลูกค้า หนึ่งพัน รวมส่งนะคะ ค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะรับประกันงานสวยตรงปกรับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่สี่เป็นโบวี่ตีผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มนี้ราคา เก้าร้อย รวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ห้านะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้าเล่มนี้ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ห้าราคา เก้าร้อย รวมส่งนะคะ เก้าร้อย รวมส่งนะคะ เล่มที่ห้า ค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพัน รวมส่งนะคะ เล่มที่หก ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า สังเกตดูลายด้ามนะคะ สวยมาก ค่ะลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพัน รวมส่งนะคะ ลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่หก ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพัน รวมส่งจ้า รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ห้า หก เจ็ด แปด เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยจ้า ค่ะพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ท่องเที่ยวขออนุญาตบวกเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะคะ